สวัสดี
อ่าสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่
ครับสวัสดี
โอ้วันนี้เรา
ะ
ครับ
ได้เจอท่านอดีตนายกสมาคมเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดนึง
ใช่ค่ะ
ครับเป็นอดีตนายกสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพนะครับ ชื่อนายยงยุทธคงหมาพืชครับ และในวงการจะเรียกคำว่าเฮียเม้งเฮียเม้งกันหมดนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
วันนี้เฮียเม้งไม่ได้มาเป็นกรรมการแต่เฮียเม้งมาเป็นผู้ส่งภาพ
ผู้สังเกตการณ์
แล้วก็ส่งภาพด้วยไหมครับ
ส่งด้วยครับส่งด้วยก็ถือสนุกสนุก
อ๋อแล้วก็สังเกตการด้วย ครับผม
เพราะกีฬานี้ก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็เป็นความเพลิดเพลินของคนถ่ายรูป เพราะว่าการถ่ายรูปคือการที่จะ ได้ได้ได้สื่อ ปฏิภาษาภาษาหนึ่งให้แก่คนได้รู้จักกัน
อืม
นะแล้วก็ เราดูว่ามันเป็นความสุขนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดี
อืม ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าน้องท่านนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเก้าท่านที่ส่งภาพแปดร้อยแปดสิบ่เก้านะครับมาจากจังหวัด
ที่ส่ง ใช
ผมบ้านอยู่แปดริ้วเนี่ยครับแต่
ครับบ้านอยู่ไปริว
แต่เรียนอยู่ที่ชลบุรีครับ
อ๋อ
ครับเรียนอยู่ที่ไหนครับ
มบุรพาครับ
มีแฟนยังครับ
โอ้ยยังโสดครับ
ยังโสดใช่ไหมครับอ๋อครับเพื่อนๆดูไว้นะครับช่างภาพรายนี้นอกจากสนามนี้แล้วจะไปอีกสนามหน้าเป็นสนามอะไรนะครับ
ครับผม อ่าเสน่ห์บางแสนครับ
บางแสนครับเป็นช่างภาพไฟแรงวงเล็บ โสด
และโสดครับโสด
โสดครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชูครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ทำไมมีป้าย
ครับ
FotoScout ครับเนี่ย
เออเนี่ยมีป้ายเหมือนเราเลย
อ๋อ
ไม่มีป้ายมึง
ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงาน FotoScout นี่แหละครับแต่
อ๋อ
ครับแล้ว
ว่าวันนี้
ทำไมทำไมหน้าตาดีกว่าพวกผมเยอะครับ
ก็ทำบุญมาเยอะครับเมื่อก่อน <laughs> วันนี้ก็มาร่วมสังเกตการณ์นะฮะแล้วก็เป็นทีมงานของ FotoScout ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ภาพก็ สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่ไม่น่าไม่น่าเชื่อนะว่าแปดร้อยแปดสิบเก้าภาพ
ดูไว้ ครับ
เยอะมาก
เยอะครับ
ผมว่ามามาแบบนี้จะได้ประโยชน์มากมันเหมือนกับว่าเราได้ดูว่าเออภาพที่เขาประกวดกันมันเป็นแบบไหนมุมมองยังไง
ครับ
อารมณ์ภาพแบบไหนมีประโยชน์ครับ
แล้วเราก็ไปฟิกใช้ในการถ่ายของเราใช่ไหม
อยาก ใช่ ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับวันนี้
อืม
โอ้ผมมาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพโอ้แสดงว่า FotoScout มีทั้งกรุงเทพ
อ่าฮะ
มีทั้งแปดริ้วมี
ใช่
ใช่
ทั้งชลบุรีครับ
ใช่
ว่างไกลนะครับต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ก็เป็นตัวแทนชลบุรีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ธรรมดามาคว้ารางวัลชมเชยไปถึงสองรางวัลครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ปานครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับให้อาจารย์ปานแสดงความในใจดีใจขนาดไหนครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการประกวดภาพถ่ายแปดริ้วในครั้งนี้นะครับ ปีแล้วได้มาหนึ่งรางวัล
ครับ
ปีนี้ได้รางวัลมาสองรางวัล
โอ้
นะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นจริง
Okay.
ๆ แล้ว เเหมือนกับว่าเป็นเป็นการร่วมสนุกด้วย แล้วก็เหมือนว่าได้ได้ได้แลกเปลี่ยนมุมมองอะไรต่างๆ ได้มาดูภาพสวยๆของการประกวดนี้ด้วย
ครับ
ก็รู้สึกยินดีครับผม
และเรา ตามอาจารย์ปานไปชลบุรีไปดูรางวัลคราวหน้าครับเดี๋ยวงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชานี่แหละครับที่หนึ่งตัวจริง
โอ้โห
อดรอดูนะครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่พอดีผมเป็นกรรมการ
อ๋อพอดีเป็นกรรมการเลยอดเลยครับ
อดครับอด
อาจจะเป็นหนึ่งใน FotoScout ก็ได้นะครับ แล้วกดตามชมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ปานครับ
ครับผมครับผม